สวัสดีครับ ผมเม่นจากเสื้อยืดมือสองติวานนท์นะครับ ก็เสื้อพาไป EP นี้ฮะเราอยู่กันที่ประเทศสวีเดนนะฮะ เอาง่ายๆฮะ เราชอบเสื้อเดินป่าอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว วันนี้จะพาเข้าป่ามาดูน้ำตกสักหน่อย ตอนนี้น้ำตกอยู่ข้างหน้าผมแล้วฮะ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ประเทศสวีเดนนะครับผมก็วันนี้นะฮะจะพาทุกคนเดินป่ากันครับผมพาไปดูน้ำตกนะฮะวันนี้ เราอยู่กันที่เวสตานาฟาเลนนะครับภาษาสวีเดนก็อาจจะออกเสียงแปลกสักนิดนึง นะครับแต่ไม่เป็นไรครับเริ่มต้นครับเดินเข้ามาครับก็จะเห็นอารมณ์คล้ายๆบ้านนะครับชื่อเหมือนสถานที่นี้ครับเวสตานาฟาเลน เจอ information ข้างหน้าก็อ่านทำความเข้าใจให้เรียบร้อยนะฮะเราสามารถเดินทางซ้ายได้ครับแล้วก็เดินทางขวาก็ได้ครับวันนี้ผมเลือกเดินทางขวานะฮะ ก็ค่อยๆเดินมาครับรับอากาศเย็นๆณตอนนี้ประมาณ10องศาครับ เพราะว่าตอนนี้มีแดดออกนะฮะอารมณ์แบบว่ามีไออุ่นเบาๆครับแต่ลมเย็นมากนะฮะ ก็เราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับจนถึงจุดที่ขึ้นไปชมน้ำตกนะครับ ระหว่างทางครับก็จะมีเนี่ยครับป้ายบอกหมาป่านะฮะที่นี่เคยมีหมาป่ามาอยู่นะเป็นสัตว์ป่านะครับ โดยรวมแล้วที่นี่เหมือนสถานที่พักผ่อนครับผมมีทั้งบ้านให้เช่ามีลานกางเต็นท์นะครับใครที่ อยู่กับเพื่อนๆหรือจะพาครอบครัวมาก็ได้นะฮะมาปาร์ตี้กันที่นี่ครับเพราะว่าช่วงซัมเมอร์ของที่นี่เนี่ย พอไม่มีหิมะปุ๊บการเที่ยวอย่างนี้เนี่ยก็คือ the best เลยนะฮะมาปิ้งย่างบาร์บีคิวกันรับไอแดดอุ่นๆมีลมหนาวๆนะฮะนี่ฮะมีป้ายเตือนตลอดทางครับ เราก็เดินตามทางมาเรื่อยๆครับเพื่อที่จะไปหาทางขึ้นน้ำตกนะฮะข้างหน้าครับ ซึ่งวันนี้ครับเรามาไกลจากประเทศไทยมากๆครับเสื้อที่ผมชื่นชอบนะแนวเดินป่าอย่าง The North Face วันนี้ก็ลองใส่มาเดิน ป่าจริงๆดูสักครั้งเหมือนกันนะฮะแล้วเป็นป่าที่ต่างประเทศด้วยนะฮะ ดูกันฮะชัดๆ นี่คือน้ำตกฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะพา ฮะก็เดี๋ยวพาทุกคนขึ้นมาดูนะวันนี้ใส่เสื้อ North Face ก็ขอมาลุยซะหน่อยฮะ กำลังเดินขึ้นภูเขานะฮะ นี่ฮะมันก็มี บันไดให้เราเดินขึ้นไปเป็นทาง ลาดชันนะฮะ เสียงที่อยู่ขณะนี้ก็คือเสียงน้ำตกนะฮะ วันนี้เรามาไกลถึงประเทศสวีเดนนะฮะ นู่นฮะ นะฮะทุกคน ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับจริงๆมันขึ้นได้อีกนะ ถ้าแบบคุณเดินไหวนะ คุณก็ไปครับ
ต้องบอกเลยว่าระหว่างทางที่เดินขึ้นมานั้นอากาศก็เย็นขึ้นเรื่อยๆนะฮะ มันจาก 10 องศาแล้วแดดหายไปเนี่ยเหลือประมาณ 5-6 องศาเท่านั้นเองครับ แล้วอีกอย่างครับเราเพิ่งมาได้แค่ครึ่งทางเท่านั้นครับ เรียกได้ว่าแค่นี้ก็คือสวยจนแบบไม่รู้จะละสายตาจากมันได้ยังไงนะฮะ ก็มีทั้งคนมาลองปีนเล่นมาถ่ายรูปเล่นเป็นปกติครับที่นี่คือสวยงามครับ น้ำตกไหลจากด้านบนลงสู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อดีกว่าครับ ผมตัดสินใจว่าจะเดินขึ้นไปให้สุดนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
ไปครับ
ต้องบอกเลยว่าทางมันชันขึ้นจริงๆนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เราต้องถือกล้องด้วย แล้วก็เสื้อผ้าที่ใส่มาตอนนี้อาจจะไม่พอด้วยซ้ำไปนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับ ก็ลองทนทนไปแล้วเดี๋ยวเราลุยกันต่อไปจนถึงข้างบนครับ เดินมาเพื่อผ่านทางที่เป็นต้นไม้เป็นรากไม้สักพักเราจะเจอบันไดนะครับ ก็ง่ายขึ้นครับ พอขึ้นบันไดมาเนี่ยก็แปลว่าเราใกล้ถึงเต็มทีแล้วฮะ ถัดจากบันไดก็จะเป็นทาง เลียบโขดหินไปนิดนึงครับ เหมือนเป็นนี่เลยฮะ เป็นหินธรรมชาติแต่มีราวเหล็กให้จับนะครับ ดังนั้นเราก็ขึ้นมาจนถึงจนได้ครับ ผมบรรยายเป็นคำพูดไม่ถูกครับ แต่บอกได้อย่างเดียวว่ามันสวยคุ้มค่าจริงๆที่ตัดสินใจขึ้นมาครับ จากความชอบเสื้อเดินป่าครับ กลายเป็นความหลงใหลในกิจกรรมแบบนี้นะฮะ วันนี้ก็เลยลองใส่มาแล้วก็มาเดินเข้าป่าจริงๆ มาดูน้ำตกจริงๆ ความสวยงามจริงๆนะฮะ เสื้อมันพาเราไปได้ไกล กว่าที่เราคิดนะครับ ไปได้มากกว่าที่เราเข้าใจนะฮะ ไม่ไปก็ไม่รู้ครับ ไม่เห็นกับตาก็คงไม่เข้าใจ นะครับ เอาเป็นว่า EP นี้คือสุดจริงครับ สวยมากครับธรรมชาติที่ผมได้พาทุกคนมาเห็นในวันนี้นะฮะ
มาถึงแล้วฮะ นี่คือน้ำตกนะฮะ เสื้อพาไป EP นี้ฮะ the North Face patagonia โคลัมเบียสายเดินป่าต่างๆนะฮะ ได้มาเห็นกับตานี่ ก็คงจะชื่นชอบไม่น้อยฮะ เดินเหนื่อยเหมือนกันฮะ แต่คุ้มฮะ นี่วิวด้านหลัง ส่วนนี้เป็นวิวด้านหน้าครับ เดินลงมาจากข้างล่างนู่นนะฮะ เดินลงนะฮะ เราจะเดินลงครับผม
หลังจากชื่นชมธรรมชาติกันพอสมควรแล้วก็จะพาทุกคนเดินลงนะฮะ ต้องบอกเลยว่าอากาศข้างบนใกล้ๆน้ำตกยิ่งหนาวมากครับ ผมว่า ไม่ต่ำกว่า 3 หรือ 4 องศาแน่ๆนะครับ ตอนลงก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะฮะ ทางก็ไม่ได้ ง่ายครับ เพราะว่าเราต้องถือของด้วยนะฮะ มือไม่สามารถจะไปเกาะอะไรได้เลยฮะ แต่ก็ค่อยๆเดินนะครับ เพื่อที่จะพาทุกคนไปดูข้างล่างครับว่าน้ำตกเนี่ยมันลงไปถึงไหนครับ ระหว่างทางลงครับก็ มีแวะชมวิวนิดหน่อยครับ เพื่อ เก็บบรรยากาศนี้ให้อยู่กับเรานานที่สุดนะฮะ เนี่ยครับทางลงน้ำตกลงมาไหลลงมาเรื่อยๆนะฮะ ถึงข้างล่างเริ่มจะ ลงข้างล่างไปสู่แม่น้ำนะครับ นี่ครับพอเราลงมาปุ๊บเราก็จะมีข้างล่างครับจะมีสะพานครับให้เราได้ ยืนถ่ายรูปหรือยืนมองน้ำตกเช่นเดียวกันนะฮะ
เนี่ยฮะคือน้ำตกจากยอดข้างบนนะไหลลงมา อยู่ตรงนี้นะฮะเรายืนอยู่บริเวณสะพานนะ เมื่อกี้ที่เราปีนขึ้นไปเดี๋ยวให้ดูครับ
ก็เอาเป็นว่า EP นี้นะครับพาทุกคนมาเที่ยวต่างประเทศก็แล้วกันนะครับ การที่เราได้ทำสิ่งที่ชอบมาในที่ที่อากาศดีๆก็เป็นการฮีลตัวเองอีกทางหนึ่งนะครับ ไม่ว่าคุณจะชอบเสื้ออะไรใส่เสื้อแบบไหนครับไม่ต้องสนใจใครทั้งนั้นครับพาตัวเองไปในที่ที่ชอบครับ แล้วคุณจะมีความสุขกับมันครับสำหรับ EP นี้นะครับต้องลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ